ไหนพี่เล่นอะไรพี่เล่นอะไรพี่เล่นอาชีพอะไรพี่
คือมันมีแข่งเก็บเลเวลถ้าสมมติว่าได้อันดับหนึ่งมันจะได้ฉายาใช่ปะต้องดูหน้าเว็บวะ
พี่เล่นคาวเหรอพี่ก๊อฟ
ใช่อย่าครับพี่อย่าครับพี่อย่าครับพี่ขอดูหน่อยครับพี่ขอดูหน่อยครับ สดไปก่อนเลยไอ้สัตว์มึงสดไปก่อนมึงสดไปก่อนเถอะแม่มึงสดไปก่อนเถอะไอ้สัตว์เราเวลก่อนแม่สดไปก่อนเถอะ
14 Pro Max เขาฆ่ากันเละเลยเหรอวะ
มันจะมาเปิดพี่ดอกสองดอกหล่อนเลยอ่ะพี่หล่นเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเลยครับเดินมา
เฮิร์ต
นนคุยเขาบอกเวลด้วยกันดีกว่าแบ่งกันเวลดีกว่านนพี่ว่า แบ่งกันเวลดีกว่าวะ พี่ว่าอย่าไปยุ่งเขาเลยพี่ว่าแบ่งกันเวลดีกว่า ขายก็ สอง การแตกมีการแตกปะมัน TPT นี่
อ๋อมันไม่มีกันแตกอันนี้พี่ มีกันแตกสีเทามันมีแต่กันแตกสีทอง
แม่คนเยอะสัตว์ ผมกูว่าแม่งเดือดแน่เลยว่ะตอนเซิร์ฟเปิด กูว่ามันเดือดแน่ๆเลยว่ะ แกมมี179 174เฮ้ยแข่งแค่2คนเองจ้า
เอาดี
พี่อยู่ที่3เปิดแล้วกูไปก่อนแล้วไอ้สัตว์ อันไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋ออยู่นี่ อันไหนฉายา มาฉายากูอะ อันนี้คือของที่ <coughs> เลเวลเราได้เหรอ ใครกูยังเลี้ยงไม่ได้อีก ออกเมืองชุดนี้คอต้องเต็ม ใจเย็นดีเรามีนี่ไงคือเรามีคอร์สฟรีไงเข้าใจป่ะคือเรามีคอร์สฉายาโนหนึ่งเราเนี่ยแต่ฉายากูไม่เห็นมาเลยเฮีย ทำตี้ดิพี่ชายจัดไป มา ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ได้เจ้าของเป็นเมียชิบหายแล้ว
A few minutes later.
เฮ้ยแอดมินบอกรีตัวละครได้เลยนะครับ เฮ้ยไอ้ฟาเฟ่เป็นหัวตี้แป๊บนึง เยโดมาแล้วครับ CBT Gambler เฮ้ย Gambler มันเขียนงี้เหรอวะ แอดมิน Gambler มันเขียน GAMBLER ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ คอร์สมาแล้วยัดโลไม่ต้องเก็บขยะแล้ว โอ้โห นี่กูเวล นี่ผมเวลเลือดตาแทบกระเด็นที่ผมได้คอลิเกเนี่ย costume ที่ได้รับจากกิจกรรมการแข่งเก็บเลเวลช่วง closed beta อันดับที่1ของแต่ละอาชีพ CBT No 1น่ารักตะมุตะมิจัด
User joined your
สด
เฮ้ย
channel.
ไอ้สัตว์
แม่ไม่รอเลยเหรอไอ้สัตว์
มา
Microphone activated.
ไอ้แบงค์
เอาไง
auto loot ครับดูผมใส่ auto loot ครับผมไม่
ไหนฉายาโนหนึ่งเป็นไงเขาดู
ก็เขียน CBT Gammer แค่นั้นเอง Gamber
ไหนอะไหนอะ
ก็เนี่ย CBT Gamber ไม่แต่ผมมีคอร์
อ๋อ
auto loot นะครับผมมีคอร์ auto loot
คืออะไรอะมึงเก็บของ
ผม
auto เหรอ
ครับผมไม่ต้องเติม
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่ากูจะเก็บของ auto กูต้องทำไง
ก็เติมดิครับ
โอ้ยแม่ที่แต่มึงไม่ต้องเติมเหรอ
ก็ไม่ต้องเติมครับมี auto loot แป๊บนึงกูเจอนักเลง
Hey, wake up.
มึงใช่พวกกูเปล่า มึงมาตั้งชื่อนี้ที่อะไรวะเนี่ย
Hey, wake up.
มึงพวกไหนฮะมันถามว่ากูพวกไหนพวกไอ้ฟางเปล่า ไอ้ฟางอยู่ไหน เอาเบาเบาเบาก่อน1,000 1,000เดียวจบ1,000เดียวก่อน1,000เดียวก่อนกระเป๋าเต็ม เฮ้ยกูเติม1,000ให้กู10แขนบ้าปะเนี่ย ทีมงาน มาละแคสมาละ แคสพี่มาแล้ว แพ็คนักเรียนก่อนเลยไทม์แพ็คนักเรียนต้องมีนะ699เอ้าแล้วเกียรติยศที่มันยังไงวะเนี่ยกู กระเป๋าช่องหนึ่ง ตายเกิดยักพี่200ยักพี่ปาร์ตี้รีโมท ต้องทำส่งชื่อเสียงก่อน โอเค ซื้อมาใส่ไม่ได้ด้วย แคสเหลือ 3,000 ซื้ออะไรอีกดีเนี่ย กระเป๋า2ช่องปะ64สล็อต โอ้เติม เปล่าช่อง3มี64สล็อตต้องเติมอีก จวดแล้วงี้กูจวด <laughs>
ทำไมมึงวิ่งไวจังวะ
กูมีของไง starter pack ไงเพื่อน
เติมให้หน่อยดิ
มึงก็เติมสิไอสัตว์
เติมให้หน่อย
ไม่เติมสายฟรีเล่นแค่นี้แหละพอแล้ว
อ้าว ก็ starter pack ก็เติมให้หน่อย
ไม่เอา
ก็เดี๋ยวเอาเพชรรูบง ruby มาให้ไง
อ่ะจริงเปล่า
ไม่เอาเออกูไม่ได้แบบว่ากูไม่ได้เวลกูไม่ได้ทำของไงมึงก็ทำไปสิ
ชัวร์ แล้วมึงไปเล่นอะไรอะไรเงี้ยน่ะ
ก็เล่นเอามันไงเล่นเอาเพื่อนแค่นั้นแหละเพื่อนเก่งแล้วก็จะไปเล่นตัวเพื่อนไล่ฆ่าก็ได้ไง
อ๋อ เออ มันพูดง่ายดีว่ะ
อ่านไหม
คือมันมีกล่องสัตว์เลี้ยงกับประดับนี่ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ที่เราเปิดกันอะใช่ปะ เปิดที่ปะไว้ใช่ ถ้าเปิดนี่จวดเลย จริงๆมันกดดูได้ว่าไอ้ตัวนี้เอาดับอะไรบ้าง อ๋อแล้วก็เสีย1,100โอ้โหจบแล้ว เอ้ยไปเลยไอ้ฟัฟเฟ่ฟัฟเฟ่ย้ายที่เวลฟัฟเฟ่ นี่หรอไหนวะไหนแมววะ อะไรเจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์ ลำไยเล่นสวอดลำไยเล่นสวอดโอ้ยโอ้ย กูไม่น่ามาเลยสัตว์ มีเจ้าที่นี่โหแม่งสไลด์ดอก2,500บ้าวะคุณเนียนกันปั๊บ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  อ๋อตี้อะไร โอ้มีเจ้าที่เรียบร้อยกูแตกกูแตกกูแตก โอ้ยโอ้ย มันมีเจ้าที่ไอ้เหี้ย นี่มันเขี้ยวเลยคอแสมันเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้ว่ะ ต้องดูหน้าเพจอะ Attack 20 เวท20 Def 20 Dex 6 Y 20 คี6หลบ6วิ่ง15เลือด2,500 drop 100% เลือด2,500นี่ข้อดีเลยนะเนี่ย ไม่ต้องลงวิทย์เลย อุ้ย ใจเย็นทุกพี่ใจเย็นทุกพี่ ใจเย็นทุกพี่ ทรงนี้จะเล่นกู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  อ้า แม่เอ้ย แม่งสแลกกู1,400เลือกกู1,400 มึงรอกูแป๊บหนึ่ง หางจอกดีจีมาทีวะไอ้เหี้ย
A few minutes later.
มาแล้วไอ้สัตว์ อ้าว เฮ้ย253แล้วทำไมมันถึงมา2อันวะ อ๋อเราซื้อไปแล้วรอบหนึ่งปะ ไหนวะแม่วากูไม่เห็นออกเลยวะ
1 hour later.
โหเหี้ยเลดแม่งแม่ โหยสัตว์นี่คุณนึกว่า เล่นแรงตะล็อกอยู่ มันไข่แลใช่ไหม เฮ้ยกลับไปเวลดิ เดี๋ยวกูเวลไม่ทันมันเดี๋ยวมันตบ เมาฟรีเหรอเมาฟรีเหรอไอสัตว์มานี่ดิ มึงเรียกเพื่อนมึงมามึงไปเรียกเพื่อนมึงมาไอสัตว์เรียกเพื่อนมึงมามึงไปเรียกเพื่อนมึงมาไอ้เหี้ย โอเคมึงอยู่เยอะโอเคกูถอยก่อนมึงอยู่เยอะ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 กูถอยก่อนมึงอยู่เยอะมึงอยู่เยอะ ก็วิ่งกันยาวๆอยู่เยอะก็วิ่งกันยาวๆอยู่เยอะก็วิ่งกันยาวๆอยู่เยอะวิ่งกันยาวๆอยู่เยอะวิ่งกันยาวๆ มา300 ฟองนี่กี่บาทวะ
1 hour later.
เฮ้ย ไอ้ได้แล้วไอ้สัตว์
พี่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว เลี้ยงด่วนๆด่วนๆด่วนๆอันนี้เดี๋ยวจะย้ายที่อันเนี้ย โจทย์มา
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยหลังเข้าหลังเข้า ไปหนึ่งพระแตก กูแตก แตกตามพระ
ไปก่อนหนึ่ง ไปสองว้ายเขินเลยช็อตนี้ อย่างนี้เขินเลยอย่างนี้เขินเลย <laughs> อย่างนี้เขินเลยนะเนี่ย
ไปพี่โหดไป ไปพี่โหดไป
อย่างนี้เขินเลยเนี่ย รู้ทันแล้วกูใส่หางจอกได้ไรสัตว์ มีดด้วยไอ้เหี้ยมาดิมาใหม่ดิ เออ สังคมมันบีบ สังคมมันบีบ
กดแพ็คออกมาก่อน ระหว่าง วางมั่วๆได้เลย
ไฟวาคารี่ตัวแรก ของเซิร์ฟเวอร์มาในรูปแบบไฟล์ไอ้สัตว์
พี่มันต้องโวขั้นมันขั้นหนึ่งอยู่เลยพี่มันต้องโวขั้นสองสามสี่อยู่
ทำไงอ่ะแล้วกูตกใจโถเอ้ย
ก็ ผมต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆพี่
กูก็ลุ้นไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
โถแล้วมึงจะกูมาโบทำเหี้ยอะไรมึงไม่โบเองวะไอ้สัตว์
เอ้าก็ผมถึงบอกว่าพี่โวถึงว่าให้ผมโว ผมรอให้พี่โวขั้นลุ้นไง
กูก็ลืม ไปเลยเร็วๆไปเลี้ยงต่อเลยแม่ไปเลย
อ่า
มึงรอให้กูโบขั้นลุ้นนุ่น พี่กลับไปรับท่าเวล90ยังครับรับได้ด้วยเหรอนี่รับเหรอ
ได้พี่สุ่มธาตุพี่
ตอนนี้ไปได้ป่ะทันป่ะ
ทันไปได้อยู่แล้วครับพี่ถ้าพี่ไม่เคยรับเพราะพี่ก็เกินแล้ว พี่รับ quest 101มาหรือเปล่า
ไม่
พี่จะไปรับก่อนไหม
เนี่ยไปรับด้วย
ใช่รับ quest 101ด้วยแล้วก็รับธาตุที่
แล้วกลับ
NPC ไอหุ่นยนต์พี่
ไหนวะไม่ได้เลย ท่านทำภารกิจล้มเหลวคืออะไรนี่
พี่ดูในตัวก็ได้กล่องพี่กล่องสีเหลืองๆพี่
อ๋อนี่เหรอได้ไฟ
ได้แหละเฮ้ยเฟี้ยวพี่เราใส่101แล้วก็ไปอยู่ปูพี่ไปอยู่เต่าพี่
ตัดไป
ดวงก็ดี
โอ้สกิด โอ้สกิด เอาพี่บับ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  แหมมีเดลด้วย โอ้ชิลโอ้ชิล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 มากชิลมากชิลมาก
ดีเดิมเหรอพี่
ติดละ บวกเจ็ดบวกเจ็ด